รูปแบบที่ 2 ใช้กับหัวข้อเมนูดังต่อไปนี้ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา บุคลากร ซึ่งมีวิธีการแก้ไขดังตัวอย่างต่อไปนี้ เลือกหัวข้อที่ท่านต้องการแก้ไข เช่น คลิกซ้ายที่หัวข้อคณะผู้บริหาร เว็บไซต์จะเข้าสู่หน้าคณะผู้บริหาร คลิกซ้ายที่ปุ่มเครื่องมือแก้ไขดังรูป ในหน้านี้ ท่านสามารถเปลี่ยนตำแหน่งการจัดวางรูปภาพได้ โดยมีวิธีการดังนี้ เลื่อนเมาส์ไปวางบนรูปที่ท่านต้องการ คลิกซ้ายค้างไว้ ยังไม่ต้องปล่อยปุ่มที่คลิก จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปยังตำแหน่งว่างที่ท่านต้องการ ปล่อยปุ่มเมาส์ที่ท่านคลิกค้างไว้ คลิกซ้ายที่ปุ่มบันทึกข้อมูลดังรูป และท่านยังสามารถเปลี่ยนภาพ แก้ไขชื่อนามสกุลหรือตำแหน่ง โดยการคลิกซ้ายที่รูปที่ท่านต้องการแก้ไข ในหน้านี้ ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ โดยการคลิกซ้ายที่แถบหัวข้อ Layout หากต้องการเปลี่ยนรูปภาพ ให้คลิกซ้ายที่ปุ่ม Browse และเลือกรูปที่ท่านต้องการดังรูป หากต้องการแก้ไขข้อมูลในส่วนของชื่อนามสกุลหรือตำแหน่ง ท่านสามารถพิมพ์แก้ไขในช่องข้อมูลนั้นๆได้ทันทีดังรูป และยังสามารถแนบไฟล์ที่เกี่ยวข้องได้ โดยมีวิธีการเหมือนการแก้ไขในรูปแบบที่ 1 ที่ผ่านมาแล้ว คลิกซ้ายที่ปุ่มบันทึกและแสดงผล เพื่อบันทึกข้อมูลที่ท่านแก้ไข จากรูปตัวอย่าง ท่านจะเห็นว่ามีข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม